สวัสดีค่ะนักเรียนที่รักทุกคนพบกับคุณครูอภินันท์ของบุตรในวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้คุณครูจะขอทบทวนนักเรียน ในหน่วยที่1นะคะ เรื่องใบโบกใบบัวและภูผา ทบทวนในเรื่องรู้จักคำนำเรื่องนะคะ เพราะว่ามันเป็นคำใหม่ที่นักเรียนจะต้องจำนะคะ หลังจากนั้นคุณครูมีข้อสอบให้นักเรียนได้ทำ10 ข้อนะคะนักเรียนโดยนักเรียนทำในสมุดแบบฝึกหัดนะคะ วิชาภาษาไทยเล่มหนาค่ะนักเรียน นี่เลยค่ะ นักเรียนเขียนข้อ1ถึงข้อ10นะคะ แล้วนักเรียนเลือกข้อ คำตอบที่ถูกที่สุดเพียงข้อเดียวนะคะ หลังจากนั้นนักเรียนใส่คำตอบ ส่งคำตอบมาให้ครู ในไลน์กลุ่มของห้องเรียนนะคะ แล้วคุณครูจะตรวจเก็บคะแนนค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้คุณครูอภินันท์ลาไปก่อนนะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ใบโบกใบบัว รู้จักคำนำเรื่อง สวัสดีค่ะน้องๆ ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่วิชาภาษาไทยแสนสนุกนะคะ น้องๆเคยไปเที่ยวสวนสัตว์กันไหมเอ่ย ที่สวนสัตว์มีบรรดาสัตว์น้อยใหญ่หลากหลายชนิดเลยใช่ไหมคะ แล้วน้องๆทราบไหมคะว่า สัตว์อะไรเอ่ย มีสี่ขา มีจมูกยาวๆ มีเขี้ยวสีขาว มีหางยาวๆ และมีใบหูที่กางใหญ่ ใช่แล้วล่ะค่ะ คำตอบก็คือช้างนั่นเอง ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ต่างๆ ของเจ้าสัตว์ตัวใหญ่ แต่จิตใจดีที่มีชื่อว่า ช้าง ไปด้วยกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว
เอาละค่ะ น้องๆทราบคำตอบหรือยังคะว่า อวัยวะที่สำคัญของช้าง มีชื่อเรียกว่าอะไร และสะกดอย่างไร เราลองมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันจากเนื้อเพลงนะคะ ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆ เรียกว่างวง ใช่แล้วล่ะค่ะ คำแรกที่เราจะมารู้จักกันก็คือ งวง หรือจมูกนั่นเอง ช้างมีจมูกเหมือนกับน้องๆทุกคน แต่จมูกของช้างเราจะเรียกว่างวงค่ะ และช้างจะใช้งวงนี้เองในการหยิบอาหารใส่ปาก หรือหยิบสิ่งของค่ะ คำว่างวง หมายถึง จมูกของช้างที่ยื่นยาวออกมา เรารู้จักคำแรกกันไปแล้ว เรามาดูคำต่อไปเลยนะคะ น้องๆ ช่วยกันร้องเพลงช้างไปด้วยกันอีกครั้งนะคะ ช้าง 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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆ เรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวง เรียกว่างา คำศัพท์คำที่สอง ก็คือคำว่างาค่ะ งาสีขาวของช้าง จะอยู่ถัดลงมาจากงวงช้างค่ะ คำว่างา หมายถึง ฟันที่ยื่นยาวออกจากข้างปากช้างตัวผู้ มีสีขาวโค้งงอ ผ่านไปสองคำแล้วนะคะ ไปต่อกันเลย ช่วยกันร้องเพลงอีกครั้งนะคะ ช้าง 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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆ เรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวง เรียกว่างา มีหูมีตา หางยาว นอกจากช้างจะมีงวงและงาแล้ว อวัยวะที่สำคัญของเจ้าช้างตัวโตได้แก่ ใบหูที่กางใหญ่สองข้าง มีตาสองข้าง และมีหางที่ยาวอยู่ด้านหลังค่ะ คำว่าหู หมายถึง ส่วนหนึ่งของร่างกายคนและสัตว์ ทำหน้าที่สำหรับฟังเสียง คำว่าตา หมายถึง ส่วนหนึ่งของร่างกายคนและสัตว์ ทำหน้าที่ดู หรือมองสิ่งต่างๆรอบตัว คำว่าหาง หมายถึง ส่วนที่ยื่นออกจากท้ายของลำตัวสัตว์ แต่เอ๊ะเจ้าช้างของเราจะเดินเล่นได้อย่างไร ถ้าขาดอวัยวะสำคัญอีกหนึ่งอย่าง นั่นก็คือ ใช่แล้วล่ะค่ะ ขานั่นเอง น้องๆ น่าจะเคยสังเกตว่า ขาของช้างมีขนาดที่ใหญ่กว่าของพวกเรามาก นั่นเพราะช้างมีขนาดตัวที่ใหญ่ ดังนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่ช้างจะต้องมีขนาดของขาที่ใหญ่มาก พอที่จะรับน้ำหนักของตนเองค่ะ คำว่าขา หมายถึง อวัยวะตั้งแต่ตะโพกถึงข้อเท้าสำหรับพยุงร่างกายและเดิน เมื่อรู้จักส่วนต่างๆของช้างแล้ว ก็ขอแนะนำเพื่อนช้าง ที่จะอยู่กับน้องๆ จนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กันเลยนะคะ ซึ่งก็คือ ใบโบก และใบบัวค่ะ เก่งมากค่ะทุกคน ตอนนี้น้องๆ ก็ได้รู้จักคำศัพท์ต่างๆ และพี่ใบโบก และพี่ใบบัวแล้ว น้องๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนคำศัพท์ที่ได้เรียนรู้ไป โดยการลองหัดอ่านและเขียนคำศัพท์ทั้งหมดนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคาบเรียนต่อไป เราจะไปทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ของเรา นั่นคือ พี่ใบโบก และพี่ใบบัวกันให้มากขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว บ๊ายบายค่ะ
เป็นยังไงคะนักเรียนนักเรียนดูคลิปแล้วทำข้อสอบได้ไหมคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจนะคะขอแนะนำว่านักเรียนไปดูคลิปใหม่นะคะแล้วก็มาทำความเข้าใจนะคะข้อสอบถามยังไงนะคะถามยังไงก็ลองแก้ได้นะคะคำตอบหลังจากนั้นนักเรียนส่งคำตอบมาในไลน์กลุ่มของห้องเรียนนะคะคุณครูจะตรวจแล้วก็เก็บคะแนนนักเรียนอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับวันนี้คุณครูอภินันท์ลาไปก่อนนะคะนักเรียนสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ